บุญสร้างกุศลร่วมกันนะครับ ทำเถอะครับทำความดี ยังไม่สายนะครับยังไม่สายที่จะ ทำความดีให้กับตัวเองนะครับ ย้ำนะครับการทำความดีต้องเริ่มที่ตัวเราก่อนเสมอ นะครับอย่าไปมองที่คนอื่นนะครับอย่าไปคิดแทนคนอื่น นะครับถ้าเรามีจิตใจที่บริสุทธิ์ แล้ว นำความบริสุทธิ์นั้นนะครับ ส่งผ่านนะครับด้วยมือตัวเองนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นแนวความคิดนะครับของลุงพลที่ มันทำความดีมาโดยตลอดนะครับ ทำบุญอย่าให้ตัวเองลำบากนะครับทำทุกอย่างนะครับต้อง ด้วยความเต็มใจนะครับแล้วก็ ให้ทุกอย่างที่เราให้ได้นะครับอย่าทำให้เราลำบากนะครับการที่เราทำให้เราลำบากเนี่ย นะครับ ซึ่งเป็นการเบียดเบียนตัวเอง นะครับก็จะไม่ได้อานิสงส์นะครับ เพราะว่าสิ่งที่ ลุงพลป้าแตนนะครับแล้วก็เหล่ายูทูบเบอร์ ที่ ร่วมสร้างนะครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ขึ้นมานะครับ ลุงก็ตั้งจิตนะครับอธิษฐานว่าถ้าเกิดเราทำ นะ ถ้าเราทำส่วนนี้นะครับขึ้นมา ก็อยากจะให้เป็นจุด ศูนย์รวมจิตใจนะครับของสายบุญทั่วโลกที่จะได้มีโอกาสนะครับสร้างบุญสร้างกุศลนะครับต่อหน้าองค์ปู่ปาริจิตนาคราช ซึ่งวันนี้นะครับก็ถึงเวลาอันสมควรนะครับในการนี้นะครับก็ ต้องบอกว่าเป็นครั้ง ครั้งแรก นะครับ แล้วก็ครั้งหนึ่งในชีวิต นะครับที่มีโอกาสได้มายืนอยู่ ตรงหน้านะครับแขกผู้มีเกียรติ เป็นพันๆท่านนะครับที่เดินทางมานะครับวันนี้ถ้าขาดตกบกพร่องประการใดนะครับก็ต้องขออภัยนะครับมาณที่นี้ด้วยนะครับถ้าสิ่งหนึ่งประการใดนะครับที่ลุงพลป้าแตนได้ล่วงเกินนะครับก็ขอเป็นอโหสิกรรม นะครับก็ถ้าสิ่งหนึ่งประการใดที่ทีมงานนะครับที่อาจจะใช้คำที่ไม่สุภาพนะครับใช้กิริยาที่แข็งกระด้างนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ทุกคนเต็มที่นะครับ ลุงพลก็ดู ทุกๆนาทีนะครับที่ผ่านไปนะครับเมื่อกี้ก็อาจแวบไปหน่อยหนึ่ง เป็นลม นะครับเป็นลมนะลมแดดมายืนตรงนี้นะครับก็ยังไม่ได้ทานข้าวตั้งแต่เช้านะครับก็เป็นห่วงทุกๆท่านอาจจะไม่ได้ ไม่ได้ทานนะครับก็ลงทานก็อยู่ฝั่งโน้นนะครับทุกอย่างนะครับก็คอยบริการนะครับจนถึงเย็น นะตามที่สัญญาไว้นะครับก็ขอบคุณโรงทานนะครับ ของ เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับที่ได้มี ความประสงค์ อยากให้แขกทุกท่านที่มาในงานนะครับได้อิ่มหนำสำราญได้มีความสุขนะครับ ทั้งวันนะครับ วันนี้นะครับ ก็เห็นจุดบกพร่องหลายอย่างนะครับโอกาสหน้าลุงพลป้าแตนก็จะนำไปต่อยอดนะครับและแก้ไข ให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็ อบอุ่นทุกครั้งนะครับที่ เห็น ผู้ที่มีความเมตตานะครับมารวมกันนะครับเป็นหมู่คณะ ซึ่งมันจะเป็นภาพที่ จำติดตานะครับจำติดตา ไป ตลอดนะครับชั่วอายุนะครับ วันนี้ ลุงพลเองก็อาจจะ ต้อนรับแขกบางท่านได้ไม่ได้ไม่ดีนักนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็อยากให้ งานครั้งนี้นะครับ
มาจากไสน้อค่ะ
เป็นสัญญาใจนะครับของสายบุญทั่วโลกนะครับที่เราจะ
บ่เจ้าอยู่วานอน เอาค่อยคือไปไปซื้อซิ้นอยู่หันหลายแท้คือบ่มาซื้ออยู่นี่
สรรสร้างความดีนะครับคู่แผ่นดินไทยนะครับไม่ว่าที่ไหนๆนะครับในประเทศนี้ ถ้าเกิดมีโอกาสนะครับเดินทางไปกราบนมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วโลกนะครับทั่วประเทศก็อยากให้ทุกท่านนะครับหมั่นทำบุญนะทำกุศล นะ บางทีนะครับ โอกาสที่เราจะได้เดินทางไปสถานที่ต่างๆนะครับ บางคนอาจจะแทบจะไม่มีโอกาสนะครับส่วนลุงพลเองก็หลังจากที่มีใบบุญนะครับใบบุญก็ สามารถที่จะพานะครับยูทูบเบอร์ ที่ไม่มีรถนะครับนะมีแต่ขาแต่ไม่มีสิ่งที่จะพาไปนะครับก็ได้มีโอกาสพาทุกคนนะครับเดินทางไป ที่ต่างๆนะไปร่วมสร้างบุญสร้างกุศลนะครับซึ่งมี เอฟ ซี ทั่วโลกที่ ได้มีจิตนะครับ ศรัทธามีความเมตตาสูงส่งนะครับในการนี้ทำให้ ทุกครั้งที่ลุงพลไปทำบุญนะครับไม่ว่าจะเป็นพระป่าหรือกฐินนะครับเราก็ได้ร่วมแรงร่วมใจนะครับกันอย่างเต็มที่นะครับ ไม่ว่าจะไกลขนาดไหนนะครับเราก็ เดินทางไปด้วยความอดทนนะครับทุกคนนะครับ วันนี้ก็ ขอบคุณทีมงานทนายนะครับ สำนักกฎหมายธรรมรังสีนะครับทุกท่านที่เดินทางมาให้เกียรติในงานแล้วก็ผู้นำชุมชนทุกๆท่าน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับแล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกคนนะครับทุกกำลังใจที่ส่งมานะครับหน้าที่แห่งนี้นะครับลุงพลป้าแตนก็น้อมรับนะครับในทุกสิ่งอย่างนะครับที่จะ นำไปแก้ไขนะครับแล้วก็ทำให้ดีขึ้น ดียิ่งยิ่งขึ้น นะครับต่อไปนะครับ สงสัยป้าแตนจะไม่มาแล้วแหละ นะ ผมก็พูดไปเกือบหมดแล้วไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดนะครับเพราะว่ารู้สึกปลื้มนะครับตื้นตันใจนะครับ ยิ่งตอนที่ ลำลำถวายองค์ปู่นะครับ มันรู้สึกนะครับมีความ อิ่มอกอิ่มใจนะครับยังบอกไม่ถูกนะครับ ทุกอย่าง พร้อมแล้วนะขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอาเพลงเหรอ นี่ยืนทำใจยังไม่ได้จะให้ร้องเพลง นะ มันมันเป็นภาพที่ประทับใจนะครับเป็นภาพที่ประทับใจนะยิ่งตอนรำนะครับอ่า มัน มันตื้นตันนะครับมันตื้นตันมองไปที่ไหนก็มีแต่ความสวยงามนะครับแล้วก็ บารมีขององค์ปู่นะครับท่านได้แสดงให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่า สิ่งที่เรา ฝ่าฟันกันมานะครับจนถึงวันนี้นะครับ มันเป็นภาพที่ มันอธิบายไม่ถูกนะครับ มันอยู่ในความรู้สึกที่ที่ผู้ชายคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็น ชาวบ้าน ธรรมดานะครับ ก็สัญญานะครับว่าจะ ทำความดีต่อไปนะครับนะครับก็อย่าลืมลุงพลป้าแตนนะครับถ้า ที่บ้านไหนเมืองไหนนะครับมีบุญมีงานนะครับก็ อย่าลืมนะครับทีมงานลุงพลป้าแตนนะครับได้มีโอกาสไปช่วยเหลือนะครับตามกำลังแรงใจที่พวกเรามีนะครับก็สัญญาณที่แห่งนี้นะครับต่อหน้าองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับเราจะ นำพานะครับความสุข นะครับทุกอย่าง นะครับให้ถึงมือ นะครับผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับในตัวองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับแล้วก็สายยานบารมีขององค์พ่อปู่แม่ย่าทุกๆพระองค์ทุกๆองค์นะครับที่สถิตอยู่ในใจนะครับของสายยานบารมีนะครับขององค์พ่อปู่ พญานาคแม่ย่าพญานาคนะครับทุกๆองค์
ใครขโมยไปนี่จำได้หมด
วันนี้ก็แสดงให้เห็นนะครับพลังบุญ ที่เกิดขึ้นณบ้านจำปาดงเหนือนะครับหมู่หกแห่งนี้นะครับก็ ขอบคุณ ชุดอปปลนะครับรักษาความปลอดภัยทุกท่านนะครับที่ได้ สละนะครับ เวลาอันมีค่าของท่านนะครับได้ร่วมแรงร่วมใจนะครับมา อำนวยความสะดวกให้กับแขกผู้มีเกียรติที่มาในงานนะครับ แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือโรงทานนะครับที่โรงทานได้จัดขึ้นทำให้ทุกท่านนะครับอยู่ได้ตลอดทั้งวันนะครับลุงพลก็ได้ทานขนมปังนะครับไม่รู้ว่ามาจากโรงทานตรงไหนนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับ มาณที่นี้ด้วยนะครับก็ได้แมวดำแล้วก็ นกกี้ดูแลนะครับ ก็คงจะประมาณนี้นะครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยพระสยามเทวาธิราชเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา พระพรหมเทวา ด้วยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขององค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชด้วยอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขององค์พ่อปู่แม่ย่าทุกๆพระองค์ทุกๆองค์จงปกปักรักษาครอบครัวของ เอฟ ซี ทุกท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ทั่วโลกให้มีความสุขความเจริญด้วยอายุวนะสุขภละพรอันใดประเสริฐในสากลโลกก็จงประสบผลสำเร็จ สำเร็จผลทุกๆประการทุกคนทุกท่านเลย สาธุ สาธุ สาธุ
เออใน ลำดับขั้นตอนต่อไปทางพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์ ก็ยังมาไม่ถึงสถานที่ เพราะฉะนั้นในลำดับ ขั้นตอนต่อไปนี้
ขออนุญาต